สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องสบายสบายตามใจฉันนะคะคุณผู้ชมวันนี้เราอยู่ที่ ร้านเจ๊น้องทุเรียนป่าละอูนะคะ นี่ สวนอาจารย์ไพโรจน์นี่ค่ะ ปีที่แล้วก็ซื้อซื้อสวนนี้ นะคะพอดีหลานซื้อไปฝาก ปีนี้เรามาเอง เราจะต้องลองชิมอีก ว้าวทุเรียนลูกใหญ่มากนี่
ทุเรียนยักษ์ทุเรียนยักษ์
ทุเรียนยักษ์ว้าวเนื้อเนื้อเหลืองอ้อพี่ต้อยเนื้อเหลืองอ้อ <laughs>
สวย น่ากินน่ากิน สวย แต่แต่ทรงของหมอนทอง
นี่แล้วเรา
เนื้อประมาณไหนดีคะ
เราเลือกเราเลือกเราเลือก โลเท่าไหร่คะ
ฝั่งนี้โลละสองร้อยฝั่งนี้โลละสองร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋ออันนี้สองร้อยลูกเล็กกว่าใช่ไหมคะ ลูกมันเล็กกว่า
อ่าจากฝั่งนี้จะเป็นเนื้อสุกพอดีทานฝั่งนี้จะเป็นพวกกรอบนอกนุ่มในแข็งแล้วก็เก็บอีกวันสองวันกินได้
อ๋อโอเคสองร้อยนี่จะสุกพอดีแต่เอ๊ะถ้าฝั่งนู้นจะแข็งกว่านิดนึง
จะเป็นกรอบนอกนุ่มในแล้วก็พวก อีกหนึ่งถึงสองวันทานได้
อืมโอเค สองร้อย
เท่าไหร่
สองร้อยห้าสิบ
นั้นสามพันห้าค่ะ ยกกลับบ้านได้เลย
ลูกนั้นสามพันห้า
ตรงนี้โลสองร้อยห้าสิบ อันนี้แปดร้อยเจ็ดบาทแปดร้อยถ้วนค่ะ
ได้แปดร้อยถ้วนลูกนี้แปดร้อยถ้วนพี่ยุทธได้ลูกหนึ่งแล้วแปดร้อยถ้วนพี่ยุทธเอา
กินให้ดูเนื้อก่อนนะคะเนื้อใช้ได้ไหม
ค่ะ อ่ากินเนื้อดูเลย
หนูกินคนละภูอ่ะ
กินลูกกระพูคนละภู
มาเก้าคนสิบคน
อ่ะพี่ยุทธลองจิ้มดิ
โอ้โห นิดมาก
จิ้ม
จิ้มดิ
โอ้แจ๋ว
แจ๋ว
ให้ก็ปอกเลย
แจ๋ว
ไม่
เดี๋ยวนี้คนรับใช้นะ
ให้ให้ก็ปอกเลย
เอาเอา
บอกเลยครับบอกเลย ไปกิน
บอกตรงนี้ได้ไหมคะ
ไปไปกินกลางวันที่ร้านอาหาร
ไปเอาเอาลูกเดียวลูกเอาสองลูก
ไม่ก็ให้ได้ครบคนอ่ะ
นี่เอาเอางั้นแกะลูกนี้มาก่อนแปดร้อยดูที่ว่าได้กี่ภู <laughs> ได้กี่เม็ด
ให้ได้ครบคนอ่ะ
นี่นี่ภู ใหญ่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 เป็นเล่มเลย นี่พี่โชว์ภูหน่อย ว้าว เต็มเต็ม เต็มเต็มนี่ ลูกนี้แปดร้อยนะคะ
นี่เท่าไหร่นะคะแปดร้อย
เมื่อกี้แปดร้อยลูกนี้เท่าไหร่นะคะ
แปดร้อยกับห้าแปดห้าร้อยแปดสิบ
แปดร้อยกับห้าร้อยแปดสิบลูกนี้ห้าร้อยแปดแปดสิบ
ทานได้เลยไหมคะ
อ่าเราเอาสองลูกนะคะเพราะเรามามากันสิบคน ห้าร้อยแปดสิบ
สี่ร้อยเจ็ดสิบ
ห้าพี่ยุทธ
กินได้เลยใช่ไหมพี่
ห้าร้อยแปดสิบกับแปดร้อย
มันมีอย่างนี้มีเท่าไหร่
โอ้ย
ถ้าใครใหญ่ก็ไม่รู้เนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้อะไรใหญ่กว่ากันใช่ไหม
ละเอียดเอามาข้างนี้
คุณผู้ชมคะถ้ายังไงแล้วเดี๋ยวป้าพรจะวางลิงก์ร้านไว้ไว้ในคอมเมนต์ใต้คลิปนะคะคุณผู้ชมมานี่ก็ ก็ แวะมาได้นะคะคุณผู้ชมอยู่บายพาสนะคะทางไปหัวหินแต่เส้นบายพาสนะ นี่แกะแล้วก็มีนะคะคุณผู้ชม แกะแล้วก็มี กรอบนอกนุ่มในจะเอาแบบไหนว่าไปเลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามาจากชะอำที่จะว่าล่องไปหัวหินก็ต้องไปยูเทิร์นรถกลับมานะคะคุณผู้ชมคะอ่าบอกเส้นทางคร่าวๆแต่ถ้ายังไงเนี่ยลองเข้าไปใน เพจ Facebook ของทางร้านได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวป้าพรจะวางไว้ในคอมเมนต์ใต้ ใต้คลิปด้านล่างนะคะโทรโทรคุยได้อะไรได้นะคะแล้วก็ถามได้ว่าตอนนี้ราคาเป็นอย่างไรบ้างอะไรประมาณนี้นะคะคุณผู้ชม
ไหนๆก็
นี่ของเรา
ไม่ไม่พี่เดี๋ยวพอใส่
ฟูสุดยอดเลย
อันนั้นลูกใหม่เนี่ยอันนี้ลูกใหม่
พอแกะใส่ถุงอ่ะใส่กล่องอ่ะหนูจะมัดยางให้แล้วพอนั่งในรถจะไม่ได้กินเลย
อุ้ยเนื้อมันแบบ เฮ้ย เนื้อมันแบบ <laughs> นี่ดูเนื้อดิดูเนื้อดูเนื้อโอ้ย น่ากิน
จากที่ค่ะ
คุณผู้ชมคะถ้ายังไงคุณผู้ชมมานะคะผ่านมา เอ่อเที่ยวหัวหินนะคะก็อย่าลืมนะคะแวะร้านเจ๊น้องนะคะหรือสวนทุเรียนอาจารย์ไพโรจน์นั่นแหละค่ะก็คือที่เดียวกันก็ผ่านมาแวะดูแวะชมแวะซื้อนะคะกันได้นะคะมันจะมีช่วงตั้งแต่ประมาณนี้เดี๋ยวถามก่อนว่าถึงถึงเมื่อไหร่พี่เป็นมีมีถึงเดือนอะไรได้อะคะ
ประมาณเดือน
สิงหา
สิงหา สิงหามันจะมีไม่เยอะแล้ว
เริ่มน้อยแล้วใช่ไหมคะ
เริ่มน้อยอ่ะประมาณ
กรกฎาเนี่ยกำลังเยอะ
อีกอีกประมาณสิบวันนี้ก็ทุเรียนจะเริ่มน้อยลงแล้วค่ะ
อ๋อ
เม็ดใหญ่ไหม
ก็คือ
เม็ดไม่ใหญ่ค่ะ
เอ่ออยู่ในช่วงประมาณกรกฎานะกำลังดีนะคะกรกฎาช่วงไม่ไม่ถึงสิ้นเดือน นะคะกำลังเยอะนะคะเพราะป้าพรนี่มานี่คือวันที่เจ็ดกรกฎานะคะเจ็ดกรกฎาเนี่ยทุเรียนกำลังเพียบเลยเยอะเลยนะคะก็พี่เขาบอกว่าประมาณกลางเดือนนะคะประมาณกลางเดือนกรกฎาและจากกลางเดือนไปสิ้นเดือนกรกฎาถึงสิงหาก็เริ่มน้อยลงถ้าคุณผู้ชมท่านใดมานะคะก็อย่าลืมนะคะแวะมาได้นี่ค่ะร้านเจ๊น้องนะคะทุเรียนป่าละอูนี้นะคะโอเคค่ะเจอกันกับคลิปป้าพรคลิปหน้าอ่ะเดี๋ยวป้าพรบอกว่า อืมไข่ใหญ่ๆกับกันนี่ ทุเรียนนี่ <laughs> เจอกันกับพรคลิปหน้านะคะคลิปนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ บ๊าย